หน้าก็จะอุ้มๆหน่อยนะครับ อี พี ที่หกมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมปักหมุดให้ในไลฟ์นี้เลยใครจะเข้าไปปูเสือรอก็ ไปตอนนี้ได้นะครับ ขอบคุณมาก เติมชาเขียวก่อน เติมความหวานให้กับชีวิตก่อน ขาดหวานไม่ได้ครับ เดี๋ยวเบาหวานกำเริบ หน้าก็จะอุ้มๆหน่อยนะครับทุกคนนอนดึก อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เริ่ม เริ่มเริ่มกินชาเขียวบ่อยแต่ยังไม่ได้บอกว่าติดชาเขียวนะครับ แต่เริ่มกินบ่อยเริ่ม เริ่มมีความรู้สึกว่า ขอชาเขียวหน่อยอะไรประมาณนี้ ตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะทำอะไรใดๆเลยเนี่ยฮะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเลยคือดื่มน้ำ บางที บางทีคือต้องต้องมีน้ำไว้หัวเตียง คือก่อนนอนเนี่ยฮะผมจะมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งก็กินก่อนนอนไป ไปครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บคือหยิบน้ำมาเลย ครึ่งหนึ่งที่เหลือในขวด หลังจากนั้นค่อยทำภารกิจแล้วระบบต่างๆมันจะ มันจะรันไปเลยครับทั้งระบบขับถ่ายทั้งอะไรต่างๆนะเพราะพอเขากินก่อนนอนแล้วเป็นว่าแต่บางคนไม่ค่อยชอบดื่มน้ำก่อนนอนนะครับเพราะว่า เอ่อจะรู้สึกแบบดึกๆมาจะปวดฉี่ใช่ไหมครับแต่แต่ของผมไม่เป็นแบบนั้น กินน้ำก่อนนอนแต่แต่ผมกลางคืนผมบ่บ่ปวดฉี่ไม่ค่อยตื่นเข้าห้องน้ำทุกคนตื่นคือตื่นทีเดียวเลย แล้วก็ ตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บ เราหยิบน้ำที่มันเหลือจากที่เรากินก่อนนอนใช่ไหมครับอีกครึ่งหนึ่ง กินแล้วทุกอย่างมันจะรันไปอัตโนมัติเลยครับมันสิแบบ ระบบขับถ่ายมันจะรู้สึกปวดฉี่ปวดอะไรประมาณนี้ แล้วมันเท่ากับเสด็จตึกลุกขึ้นมา ทำ ภารกิจท่านะแล้วข้าวก็ยังไม่หิวตอนเช้านี่ก็อาจจะเติมอะไรแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็ต้องกินนะอาหารเช้าก็เป็นสำคัญ แต่ของผมเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้หนักมื้อเย็น แต่ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ที่ควบคุมอาหารแต่ว่าของผมก็เป็นคนแบบ คือคือเราทำงานเหนื่อยเนาะบางที บางเทื่อแบบ อาจจะไม่ได้ใช้แรงกายที่มันหนักมากมายแต่ว่า ใส่สมองใส่ความคิดอย่างสิไหมครับคือสมองนี่คิดอยู่ตลอดหมุนอยู่ตลอด ในระบบสมองนี่คือมันเหมือนมันต้องหมุนมันต้องเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้อยู่ตลอดนะครับ มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกแบบเออพอเหนื่อยเหนื่อยมาเครียดมานี่ก็ การกินคือการฮีลใจที่ดีที่สุด โดยเฉพาะกินของอร่อยอร่อย เดี๋ยวผมรอเข้าภาคบ่ายครับผมวันนี้ยังอยู่อุบลอยู่นะครับ น่าจะเสร็จคืนนี้ คืนนี้จะมีการประเมินน้องๆที่เข้าเข้าค่ายเขาเรียกเข้าค่ายไหมครับเข้าเข้าอบรม จะมีการประเมินนะครับก็น่าจะ สองสามทุ่มนะครับเสร็จภารกิจต่างๆก็ถ้าเหนื่อยก็จะกลับเลย ถ้าถ้าเหนื่อยก็จะนอนนี่ก่อนถ้าไม่เหนื่อยก็จะกลับเลยเพราะว่ามาคนเดียว